อร่อย น้ำแกงนัวมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ ข่าตะไคร้ผสมกันนะคะ แนนใช้พริกแห้งกับพริกขี้หนูสด โขลกรวมกันนะคะ ใส่เกลือ ใส่เม็ดผักชีนะคะ ลงไปโขลกด้วยค่ะ ใส่หอมแดง หอมแดงแนนใช้ประมาณ2หัวนะคะ แล้วก็กระเทียม1กีบนะคะ ส่วนพริกขี้หนูพริกแดงก็1กำมือนะคะ ตะไคร้ค่ะ ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ คือ ทุกคนสามารถ ปรุงรสชาตินะคะ ใช้วัตถุดิบตามใจตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ แนนจะใส่กะปิไป 1ก้อนนะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จะโขลกแบบหยาบๆหรือว่าโขลกแบบละเอียดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ผักสดๆ กระดูกหมูอ่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าวันนี้จะเป็นเมนูอะไร วันนี้แนนจะทำแกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ น้ำพริกโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำมันไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปผัดนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ จากนั้นก็ใส่กระดูกหมู ลงไปผัด นะคะ ผัดให้เครื่องแกงกระดูกหมูเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำล้างครกนะคะ ลงไป พอใส่น้ำล้างครกลงไปก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ Nan จะใส่ผักชีลาว ใบมะกรูด ต้นหอม และผักชี ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว อย่างละ1ช้อน ใส่เกลือ 1ช้อน ใส่ผงปรุงรส Nan ใส่น้ำปลาร้า 1ทัพพีนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ปิดฝานะคะ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ รสชาติออกมาเป็นยังไงนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ แกงอ่อมกระดูกหมู มาชิมกันค่ะ ว่าแกงอ่อมกระดูกอ่อน รสชาติออกมาเป็นยังไง หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติหรือใช้ส่วนผสมตามสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย